เหตุการณ์พวกขโมยขโจรกันสักหน่อยและกันในนี้แสบมากนะครับที่ชลบุรีพนัสนิคม โจรคนนี้เนี่ยพยายามจะไปก่อเหตุลักทรัพย์นะฮะขโมยของมีค่าตามบ้านต่างๆนะครับแล้วก็เอาของมีค่าเนี่ยไปขายถามว่าไปขายปุ๊บเนี่ยไม่ได้เอาเงินมาจุนเจือตัวเองกับครอบครัวหรอกครับแต่ว่าเอาเงินไปซื้อของแล้วใช้ชีวิตแบบไฮโซนะฮะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ว่าเนี่ยไฮโซเป็นแบบนี้นะฮะและภาพวงจรปิดจับภาพได้นะครับในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับนี่เป็นพฤติกรรมของหัวขโมยคนนี้นะครับเป็นหมู่บ้านในพื้นที่ของหนองปรือนะฮะอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีภาพนี้เนี่ยตอนประมาณตีสองครึ่งนะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะตีสองสี่สิบห้าแล้ว เนี่ยเดินกันแบบนี้ที่จริง หมู่บ้านลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะเข้าง่ายออกง่ายเนาะมันน่าจะมีรปภอยู่ใช่ไหมนี่คือภาพเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานะครับ เดินเท้าเปล่าส่องเข้าไปตามบ้านนะครับแล้วก็เลือกหลังที่เขาไม่ได้ล็อกประตูบ้านเพราะมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรไงเข้ามาได้ปุ๊บนี่ เดินแบบเดินแบบเดินช้อปปิ้งอ่ะ เอาอะไรดีเอาไฟส่องนะฮะเอาเอาไฟมือถือนี่เขาเรียกว่าใช้อุปกรณ์ อวัยวะที่สามสิบสามให้เป็นประโยชน์นะครับแต่อันนี้เป็นประโยชน์ในแบบผิดๆนะฮะเพราะไปขโมยของนะครับเขาบอกว่าเมื่อตัวหัวขโมยคนนี้เจอเป้าหมายเนี่ยจะไปรื้อค้นทรัพย์สินนะฮะขโมยพวกเป้าหมายเลยนะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกของแบรนด์เนมนี่เครื่องดนตรีนี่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 เจอกระเป๋าอันน่ะเอาไปแล้วนะฮะเอาไปแล้วนะฮะเครื่องดนตรีก็เอาเงินสดนะฮะสิ่งของที่เอาไปขายได้ เอาไปปั๊บเนี่ยมันไปโพสต์ขายตาม เฟซบุ๊ก นะครับคุณผู้ชมฮะในราคาที่ต้องบอกว่าบอกว่าถูกกว่าท้องตลาด คนเลยซื้อไง รับของโจรนะฮะได้เงินปั๊บจะเอาไปเที่ยวนะฮะไปใช้ชีวิตหรูหราโชว์เพื่อน ตอนนี้ล่าสุดมีผู้เสียหายเจ็ดหลังแล้วนะฮะเจ็ดหลังคาเรือนด้วยกันที่มาแจ้งความคุณผู้ชมฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.หนองปรือ จับแล้วนะฮะจับแล้วนี่ให้ดูสมหน้าสมตาเขาหน่อย จับแล้วพาตัวมาชี้จุดเลยนะครับหมู่บ้านแห่งนี้หมู่บ้านนี่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไงมันมีของมีค่าเยอะนะฮะนายเฉลิมชัยพลไกรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับตำรวจไปตามจับตัวได้ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอพนัสนิคมเหมือนกันเลยก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับไม่รอดหรอกครับวงจรปิดหราขนาดนั้นนะฮะนำตัวมาชี้จุดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ส่งศาลฝากขังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ